แก้วเป็นแสงหล่อมากเลยเอาเลยเนาะ
สว่างว่าไปวันนี้สว่าง
อ่า
อ่ะน้องบูวันนี้มาในบทบาทของการเป็นนักร้อง
ครับวันนี้ก็ มาในบทบาทใหม่ในฐานะแบบการเป็นนักร้องศิลปินครับผมก็จากน้องบูเป็นพี่ศิลปิน
มันเป็นมายังไงอยู่ดีๆแบบเราเข้ามาสู่เส้นทางนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
สู่เส้นทางนี้ได้ยังไงใช่ไหมครับเริ่มมาจากตอนที่ผมไปเป็น guest ของ fan meet น้องหมีแนครับแล้วก็ได้เจอกับพี่แอมเพราะว่าพี่แอมมาช่วยแบบซ้อมร้องอะไรเงี้ยครับแล้วพี่แอมก็เห็นว่าทักว่าแบบเฮ้ยบูร้องเพลงได้นะทำไมแบบ ไม่เป็นนักร้อง อะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่าก็ผมรอพี่แอมทำเพลงให้นี่แหละครับ
เออ
ก็เลยเป็นโอกาสที่แบบว่าได้แบบทำเพลงแล้วก็พี่แอมก็ชวนมาว่ามาทำกับ LOVEiS อย่างเงี้ยครับแล้วผมก็ติดตามแบบพี่ๆศิลปินใน LOVEiS อยู่แล้ว แล้วก็ชอบเพลงอยู่แล้วด้วยอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบดีใจมากๆที่ได้มาอยู่ LOVEiS ครับ
อ่ะแล้วอย่างตอนไปขึ้นคอนเสิร์ตพี่แอมนั่นคือดีลไว้แล้วหรือว่าที่เราพูดบนเวทีนั่นคือ
ก็จริงๆจริงๆอ่ะคือมีผ่านการคุยกันมาเรียบร้อยแล้วหมายถึงว่ามีการคุยเรื่องการทำเพลงกันเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าแค่แบบว่า
ผ่านการดีลมาแล้วหรือว่า ย้ำ
spoil ให้แฟนๆ
อ๋อ
แบบว่าได้ตื่นเต้นกันไหมครับ
เออ เป็นยังไงมาตัดสินใจนานไหมกว่าจะ รับบทเป็นนักร้องท่านหนึ่งเนี่ย
มากับ
จริงๆไม่นานครับเพราะว่าการทำเพลงหรือว่าร้องเพลงเนี่ยก็เป็นสิ่งที่แบบผมอยาก อยู่ในใจผมแล้วก็อยากทำมาอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่มีโอกาสครับพอพี่แอมยื่นโอกาสเข้ามาให้แล้วก็พี่จี๊บ
อืม
ยื่นโอกาสเข้ามาให้อย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าตัดสินใจไม่ยากก็คือรับเลยครับเพราะรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆ
อืม
พอมันเป็นค่าย LOVEiS ด้วยอะค่ะซึ่งเขาก็จะค่อนข้างแบบมีชื่อนิดนึงเราต้องมาเป็นศิลปินในสังกัดเขาเนี่ยมันต้อง ทำการบ้านยังไงเอ๊ะเรารู้สึกเอ๊ะเราเหมาะกับที่นี่แล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
เออสไตล์เพลงที่เราชอบกับสิ่งที่มันจะต้องอยู่ในค่ายอย่างเงี้ยมันเป็นยังไง
ก็เตรียมตัวเยอะมากครับเพราะว่าเห็นติดตามพี่ๆอยู่แล้วแล้วก็พี่ๆศิลปินเขาก็เก่งกันมากๆก็ต้องแบบไปฝึกร้องฝึกเต้น perform อะไรเงี้ยครับก็ฝึกเยอะมากแล้วก็รู้สึกว่าการที่จะทำเพลงเพลงหนึ่งเนี่ยไม่ง่ายเลยกว่าจะได้ออกมาเป็นเพลงหนึ่งมันมีหลายขั้นตอนมาก แล้วก็ยากมากๆก็รู้สึกว่าพี่ๆที่เขาเป็นศิลปินนี่เก่งกันมากๆก็
อืมจริงๆบูจำวันแรกได้ไหมว่าที่เราไปต้องไปลองให้พี่แอมฟังแล้วเขาคอมเมนต์อะไรกลับมา
ครับ เขาไปคอมเมนต์ยังไงกลับมาก็เขาก็รู้สึกว่า ผมแบบมีเนื้อเสียงที่แบบว่าเขาบอกว่ามีเนื้อเสียงที่ดีแต่ว่าก็ต้องไปเรียนเพิ่มอะไรเงี้ยครับก็ไปฝึกฝนเพิ่มครับ
อะไรที่ตอนนั้นพี่แอมบอกว่าเราขาด ที่ต้องไปเพิ่มอะเพราะว่าเนื้อเสียงเราดีอยู่แล้ว
ไอ้นอนที่ ขาด ผมรู้สึกว่าจะเป็นเรื่องของแบบเทคนิคการร้องอะไรเงี้ยครับหรือว่าการใช้ช่องเสียงให้หลากหลายมากขึ้นครับ
ไปเรียนนานไหม
ก็ตั้งแต่ที่เจอพี่แอมก็ไปเรียนมาเรื่อยๆตลอดเลยครับ
วันเดียว
ก็พี่แอมบอกว่าไปลองร้องไปเรียนแป๊บนึงกลับมาร้องดีเลยพี่แอมบอกเมื่อกี้บนเวที
คือเหมือนประมาณว่าไปเรียนแล้วก็ผมจดเยอะด้วยมั้งครับ
อ่า
จ ดเหมือนแบบสอบ final ครับ
เลคเชอร์มาเหรอ
เลคเชอร์เหมือนสอบ final เลยแล้วก็พยายามแบบ มาซ้อมแล้วก็เก็บ detail ให้แบบดีขึ้นครับ
อย่างพอมาอยู่แล้วเราได้บอกไหมว่าบูอยากใส่ความเป็นตัวตนของเราไปในซิงเกิลแรกยังไงบ้าง
ก็จริงๆพี่เขาก็ค่อนข้างอิสระครับ
อืม
ก็ ผมก็จะคุยกับพี่แอมครับว่า พี่แอมก็จะสัมภาษณ์บูก่อนว่าบูแบบชอบเพลงแนวไหนประมาณไหนยังไงแล้วก็ให้ข้อมูลพี่แอมพี่แอมก็ develop แล้วก็มาเป็นเพลงนี้ครับ
อืม
เราคิดไหมว่าเพลง
ตอนแรกที่ให้ข้อมูลเรื่องอะไรไปคะ
ผมเหรอครับให้เรื่องของแบบสไตล์เพลงที่ชอบเป็น feel ไหนยังไงเงี้ยครับ
เออแล้ว
แล้วบูชอบแบบไหนลูก
ผมก็ชอบแบบป๊อป R&B ครับ
อืมอืม
เราคิดไหมว่ามาเพลงแรกก็จะต้องเต้นเพราะมันช้าเพลงช้าแล้วต้องมีเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆจริงๆก็มีแอบคิดอยู่ครับเพราะว่าเต้นก็เป็นสิ่งที่แบบผมชอบเหมือนกัน
เราก็เต้นได้อยู่แล้ว
อ่า
ใช่แล้วผมก็รู้สึกว่าเพลงช้าที่มีความแบบมี groove
อ่า
ที่เต้นได้อย่างเงี้ยผมก็บีพี่แอมอย่างนี้เหมือนกันใช่ครับก็คุยกับพี่แอมเหมือนกัน
อ่ะถามจริงพอได้ร่วมงานกับพี่แอมกดดันไหมเขาเป็นนักแต่งเพลงแห่งยุคนี้
โห ก็จริงๆในส่วนของผมอะผมแบบ กดดันในฐานะที่แบบว่าเราต้องแบบเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องพัฒนาตัวเองอีกเยอะแต่ว่าในส่วนของพี่แอมอะผมก็เชื่อมั่นในพี่แอมอยู่แล้ว
อืม
ครับผมพี่แอมเขาก็แบบแต่ง ให้แต่ละเพลงที่พี่แอมแต่งอะผมก็ชอบทั้งนั้นเลย
อ่า
ใช่
อย่างในคอนเสิร์ตเขาใช้เสียงไหนกับเราเวลาเขาจะสอนเราเพราะอย่างนู้นนิวเขาจะใช้เสียงแบบเป็นลูกก็แบบเออแต่อย่างบูเขาใช้แบบยังไง
ครับ
ต้องยังไง
น้องชายไหมเอ่ย
ก็เป็นลูกเป็นน้องแบบว่าเขาก็แบบว่าบูต้องอย่างนี้เขาก็จะสอนว่าบูแบบว่าไหนลองแบบนี้ซิลองใช้โทนเสียงแบบนี้ซิอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบช่วยผมหาช่องเสียงครับ
อ่า อ่าก็คือต่างโทนเสียงกันนนทนนท์คนละโทนเสียงกัน
ครับ
ต่างกัน อ่ะอย่างซิงเกิลนี้เป็นยังไงบ้างที่ไปที่มาอย่างเพลงนี้
ที่ไปที่มาเหรอครับก็
ที่มาที่ไป
ที่มาที่ไป
ที่มาที่มาที่ไป
ที่ไปที่มาก็ได้ค่ะ
อ่าไม่เป็นไรแหละ
ก็มาแล้ว
เอามาใส่มันเรามีส่วนยังไงบ้างกับเพลงนี้ของเรา
ส่วนยังไงบ้างก็มีการแบบว่าส่งแนวเพลงครับว่าที่ชอบว่าอยากได้ประมาณไหนแบบชอบแบบ groove groove มีเต้นหน่อยแล้วก็ใส่ความสิ่งที่ผมชอบลงไปก็คือแบบเพลงเกี่ยวกับฟังเพลงใช่ไหมครับผมก็ใส่
อืม
กิมมิคอะไรเข้าไปก็คือหูฟัง แล้วก็เอาหูฟังอะไป custom Swarovski ก็ custom มาให้ครับใช่ครับผมก็
ตรงไหนที่ challenge ที่สุดของโปรเจกต์นี้ครับ
น้องทำงานหนักมากครับ อะไรนะครับ
จุดไหนที่บลูคิดว่า challenge ที่สุด
จุดไหนที่ challenge ที่สุดเหรอครับผมว่าเป็นเรื่องของจริงๆทุกจุด challenge หมดเลยครับ แต่ว่าที่ challenge ที่สุดก็คือการร้องเพลงนี่แหละครับ
ค่ะ
เพราะว่าทุกคนอาจจะไม่ค่อยเห็นผมแบบในการร้องเพลง ก็อาจจะแบบเป็นสิ่งใหม่ที่ทุกคนจะได้เห็นมากขึ้น
อืม อย่างบูคาดหวังยังไงบ้างกับซิงเกิลแรกของเรา
ซิงเกิลแรกก็จริงๆผมก็ไม่ได้แบบคาดหวังอะไรขนาดนั้นคือหมายถึงว่าก็ตั้งใจทำแบบในหน้าที่ตัวเองให้มันดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ครับ
อืม อย่างเราอาจจะต้องทำการบ้านหนักหรือพิสูจน์ตัวเองหนักไหมคะอย่างบางคนถ้าไม่รู้เลยก็อาจจะมองว่าอุ๊ยเพราะเราหน้าตาหล่อหรือเปล่ามีชื่อเสียงหรือเปล่าเลยถูกคว้ามาเป็นนักร้องตรงนี้เราต้องอาจต้องพิสูจน์ตัวเองมากกว่าคนอื่นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆผมในทุกผลงานผมก็ ก็เรียกว่าต้องมาโฟกัสที่ตัวผมดีกว่าหมายถึงว่าผมก็จะโฟกัสตัวเองว่าเราต้องทำยังไงให้มันออกมาดีที่สุดมากกว่าในทุกผลงานครับ
มันกดดันไหมบู
กดดันไหมล่ะครับ
มันดูเหมือนเป็นความคาดหวังแห่งชาติ
ผมว่าเป็นอะไรใหม่อะไรใหม่ๆมากกว่าก็รู้สึกว่าสนุกครับเพราะว่าแบบเป็นบทบาทใหม่ที่ไม่เคยทำก็ได้ลองทำก็รู้สึกสนุกครับ
อ่า แต่พี่จี๊บบอกแล้วว่าจะเป็นแก้วเป็นแสงของค่ายไงมันเหมือนเราถูกแบกไว้แล้วอะ
เป็นโลโก้ห้าง
ตอนนี้ก็เป็น
เราต้องแบกไว้แล้วอะไร
ไม่ใช่ครับเพราะว่าค่ายเขาก็มีแบบเป็นสีฟ้าใช่ไหมผมรู้สึกว่าเฮ้ยก็เหมาะกับผมนะเนี่ยอะไรเงี้ย
อ่า อุ้ย destiny หรออะไรอย่างงี้
แสดงว่า ใช่ไหมเปลี่ยนโลโก้หัวใจเป็นหน้าเรา
เป็น destiny เนอะ
เนี่ยสีฟ้าครับก็ชื่อบลูด้วยอย่างเงี้ยครับ
เอ้ย
อย่าง look เราอะว่ามันเป็น
ครับ
fashion icon แล้วเรามันต้องยังไงบ้าง create look เรายังไง
ก็มีส่วนในการแบบ create look เหมือนกันครับว่าเราอยากแต่งตัวแบบประมาณนี้ styling ประมาณนี้อย่างเงี้ยครับก็มีแบบบีฟกับพี่สไตลิสต์ครับ ก็พยายามแบบว่า ใส่ความเป็นเราที่เราชอบลงไปครับ
ค่ะแต่ว่าเวลาขึ้นโชว์อาจจะมีถอดโชว์เสื้อกล้ามบ้าง
ก็จริงๆก็
อันนี้
ต้องรอติดตามครับ
ตอนนี้ร้อนร้อนไหม
แบบว่าเซ็กซี่เซ็กซี่อย่างเงี้ย
อ๋อ
ตอนนี้ร้อนไหมลูก
ตอนนี้เหรอครับ
ร้อนไหม
ตอนนี้ร้อนหรือหนาว
ก็นิดนึงครับพี่
อ่ะเป็นแฟนว่าไงบ้างคะพอมาเป็นศิลปินแฟนคลับเราอ่ะที่ตามมาตลอด
แฟนคลับก็ดีใจครับเหมือนกับว่าผมก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้แบบเชื่อมโยงหรือว่า connect กับแฟนคลับได้ง่ายขึ้นเพราะว่ามีเพลงแล้วถ้าผมแบบร้องเพลงแล้วมีแฟนคลับร้องเพลงเราได้เงี้ยก็รู้สึกว่าแบบน่ารักดี
อืม
อย่างในเพลงบอกว่าแบบฟังเพลงเดิมคิดถึงอะไรเงี้ยมันมีความหมายยังไงเหรอ
หรือมันเกี่ยวกับประสบการณ์เราหรือว่า
ชีวิตจริง
อ๋อจริงๆจริงๆไม่มีเลยครับก็คือว่าผมรู้สึกว่า
story เราไหม
ไม่มีอะไรเลย
ก็จริงๆหมายถึงว่าความคิดถึงอ่ะมันได้ทุกรูปแบบใช่ไหมผมรู้สึกว่าเรื่องของความคิดถึงอ่ะเป็นเรื่องที่ relate กับทุกคนได้
อ่า
ก็รู้สึกว่าอยากพูดถึงความคิดถึง
อ่า
ตอนร้องเพลงเราก็ต้องมีอารมณ์ร่วมกับเพลงมันถึงจะถ่ายทอดได้ดี
อิน
อ๋อคือได้ไอเดียจากพี่แอมด้วยส่วนหนึ่งคือพี่แอมอ่ะบอกว่า
ถูกปะ
เห็นผมไม่ค่อยอยู่ไทยแล้วพี่แอมก็จะเคยมาเม้นว่าแบบอยู่ไทยบ้างไหมเนี่ย
อ่า
เพราะว่าลงรูปแบบอยู่ต่างประเทศบ่อยผมเลยอ๋อรูปสต็อกครับ
เอา
แต่ว่าจริงๆก็คือไปเรื่อยๆแต่ว่าเขาก็รู้สึกว่าเกี่ยวกับระยะทางหรือว่าแบบความคิดถึงทางไกลอ่ะน่าจะเข้าน่าจะเหมาะ
ตอนร้องอินไหมคะ
ตอนร้องเหรอครับ
อินไหมคะ
ก็ต้องอินในแบบเรื่องราวเราก็ต้องแบบจินตนาการ
ในวันนี้พอเราเป็นนักร้องเราจริงจังกับมันแค่ไหนหมายถึง
กับการเป็นนักร้อง
จะโฟกัสมันแค่ไหน
เลย
โอ้ก็จริงจังเหมือนกันครับ
มองมันไปยาวๆอย่างนี้เลยไหมคะ
ก็มองแบบไปยาวๆเลยครับ
เป็นศิลปินเต็มตัว
ครับผมก็เป็นศิลปินเต็มตัวแต่ว่าก็ไม่ได้ทิ้งด้านการแสดงหรือว่างานแฟชั่นอะไรทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมครับแต่ว่าแค่มีโฟกัสในเรื่องของการทำเพลงมากขึ้น
จริงๆมันตื่นเต้นไหมเราจะได้บน stage เพราะปกติเราจะไปให้กำลังใจเพื่อนบ้างหลังเวทีนะ
แต่คราวเนี้ย
วันนี้เราจะได้ขึ้น on stage
ใน ฐานะนักร้องด้วยอย่างเงี้ย
โอ้ก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ ก็เข้าใจแล้วก็รู้สึกว่าชื่นชมแบบพี่ๆศิลปินทุกคนเลยเพราะว่ากว่าจะทำเพลงหนึ่งออกมาได้แบบไม่ง่ายเลยก็รู้สึกว่าเขาเก่งกันมากๆครับ
อืม
แต่นี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรไหมคะ showcase หรืออะไรไหม
เซอร์ไพรส์เหรอครับ ก็ต้องรอติดตามครับ ก็อาจจะติดตามได้ทางแบบ LOVEiS Entertainment หรือว่าติดตามทาง IG Official หรือว่าเพจ Official ผมได้บลู พงศ์ทิวัตถ์ Official ได้ทุกช่องทางครับ
อ่ะเขาบอกว่าจริงๆแล้วตอนนั้นน้องเต็นเคยแบบเหมือน spoil ว่าเอ๊ะนี่เป็นแบบนักร้องใหม่หรือเปล่าอะไรเงี้ยคือแบบจริงๆเต็นเขารู้อยู่ก่อนแล้วปะ
เขารู้มานะ
อ๋อจริงๆ พี่เต็นไม่รู้ครับ
เอ้าเขาเห็นอนาคตเราเหรอ
อัน นั้นก็คือเขาแบบว่าแซวผม
เขาเป็นแมว
แซวผม
มีแวว
เขารู้มาก่อนการ
อ๋อ
มีแววแล้วแบบเขาไม่รู้ใช่ครับ
เออ
อ่า
แล้วตอนนี้เขารู้หรือยังคะ
เออ
ตอนนี้ก็ไม่แน่อาจจะรู้แล้วครับ
หรือเขาอาจจะมา
อ่า
อุ้ยจริงเหรอครับ
เอ้ย
เพราะวันนี้มาคนมาเยอะไงมันมืดไม่เห็นไง
อ๋อแต่วันนี้คนมาเยอะเดี๋ยวต้องสังเกตดูก่อน
เออ
เต้นเลยนะ
ยังไม่มีแบบยังไม่มีคันก้นคอนเกรสอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
พี่เต็น
มาคองเกรสเราเลย
ก็ผมว่าตอนนี้พี่เขาน่าจะยุ่งเพราะว่าพี่เขาแบบว่า ทัวร์ด้วยครับช่วงนี้ครับ
อะไรอย่างตอนนี้ฝากบอกอะไรถึงแบบแฟนคลับหรือแบบคนมาวันนี้หน่อย
ก็อยากขอบคุณทุกคนมากๆครับ แล้วก็ฝากฟังเพลงใหม่บลูเยอะๆนะครับ ชื่อเพลงว่ายังฟังเพลงเดิมอยู่ไหม ชื่ออังกฤษก็ Same Old Song ครับ ก็ฟังได้แล้วทุกแพลตฟอร์ม ทุกสตรีมมิ่งแล้วก็สามารถดู MV บลูได้แล้วทาง YouTube ของ LOVEiS Entertainment ครับ
ลองสักท่อนได้ไหม
จริงๆถ้ามาทะลุล้านเราจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหม
ครับ
เออถ้าวิวมัน
ถ้าทะลุล้านเหรอครับ ให้ต้องทะลุก่อนเดี๋ยวมีเดี๋ยวถึงจะตามมาใช่ครับ
นี่ เอ
ต้องให้ทะลุก่อนนะครับ
โชว์สักท่อนได้ไหมคะ
อ
โชว์สักท่อนเหรอครับ
เออ
เขามีท่าเต้นใช่ไหม
มีท่าเต้นครับ
มีท่าเต้นด้วย
challenge ไหมมี
เออมันต้องทำ challenge
อ๋อมี challenge ครับ ก็อยาก
เอาสอนสอนสอน
อ่ะลอง
จะ
สอนสอนคนเต้นทำ
สอนตอนนี้เลย
challenge ไปถอดเสื้อด้วย
อ๋อได้ครับ ถอดเสื้อ
ยอกยอก
เอาเป็นแบบง่ายๆแล้วกันนะครับ
ยอกยอก
ผมเนี่ยอยากรู้ว่าเธอ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ยังฟังเพลงเดิมอยู่ไหม
เออ
และคิดถึงฉันตอนฟังบ้างไหม
เออ
เพราะสำหรับฉันเมื่อเพลงนั้นดังขึ้นเมื่อไรไม่มีครั้งไหนที่ไม่คิดถึงเธอ
เออปิดท้ายสตาร์เออเดี๋ยวคืนนี้ไปเต้นเลย
ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ
ผมอยากไปตัดไฟที่บ้านมาบูแก้วเป็นแสงมากลูก
ต้องชวนพี่เต็นมา challenge
เพราะว่า อันนี้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวแบบไปดู challenge เต็มกันแล้วก็อย่าลืมทำ
นี่
challenge ด้วยนะครับ
แต่ยืนยันว่า1 ล้านเราจะมีเซอร์ไพรส์
ต้องมีเซอร์ไพรส์
เออ
ต้องถึงก่อนครับ
เออ
ไม่บุ๊กก็ชวนพี่เต็นมา challenge เลย
โอ้โอ้ถ้ามีโอกาสก็แบบครับผม
พี่ให้อาทิตย์เดียวอะถึงแล้ว
โอ้ยจริงเหรอครับขอบคุณครับ แล้วก็อย่าลืมใช้เพลงผมได้นะครับใส่เพลงบลูด้วย
ใช่พี่
เออ
ยังฟังเพลงเดิมอยู่ไหม
เออ
บลู พงศ์ทิวัตถ์ครับ
โอเค
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขายของเก่งมาก
Welcome to Star Society.